สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พบกับเจ้แดงกับช่างคมค่ะ จะได้เอาแนวทางวันที่1พฤศจิกามาฝากท่านผู้ชมช่างคมเพิ่นมาเยี่ยมบ้านเนาะค่ะจะมาทำงานให้เจ้แดง ก็จะได้ถามเพิ่นค่ะ ว่า ได้เลขตัวใดมื้อวันที่1เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 พหัสได้กบ กบสิเต้นออกจากกับเพิ่น ที่ขังเนาะค่ะเนาะ วิ่ง3กับ4 39 30 31 49 40 41โอ้ยซื้อสองตัวเลย
มาจะเลขวิ่งไหม
ซื้อแต่39กับ49นะ เนาะ แม่นหยังล่ะ
กิโล
กิโล
กี่ปม
กิโลกี่ปม
อืม หยอกกี่ปมไปไต้บ่
อืมไปเลย
มานี่
กิโลกี่ปมปะเนี่ย
ช่างคมงวดนี้นะครับวิ่งบนล่าง3กับ4เด่นที่3 30 39 31 40 49 41ออกช่างคม639บ่
ครับผม
930กับ639เน้นที่930นะครับผมเนาะ
หลักร้อยหก
นี่งาม39กับ30หนึ่งวันนี้
ขอให้ออก ขอให้ถูก
ครับผม
เอา
ขอให้ถูกขอให้ออก
ช่างคมมักอยู่ในวันนี้ลายกับหมู
930
930 แมน
ครับผม
สาธุขอให้ออก
3930
3930
สิอยู่บน
ตัวที่ผมมักผม
ครับผม นี่ได้มาละ 3003หมักลายเลย
อ่า อืม
จะออกบนเนี่ยเนาะ ขอว่านะ ขอให้มาบน
ครับผม
บนล่างเก้าหลา
อืม
หามีบ่ขอมัก05ไว้
ห้ามอยู่930
ถ้า05นี่ผมก็ มักอยู่ผมว่ามัน
นี่ดิก็พี่หาไหม
เปลี่ยนไปเป็น630
อย่าไปบอกเขียนในเมียเพิ่นเขียนให้แล้วเขาบอกไปโอ้เจ้าก็เลยเนาะ มาช่างคม
อ้าวหกหลักร้อยอยู่เนาะ
อ่ะ
อืม
ใส่น้ำ
มา ค่อนละคอย
ก็สิเป็นหยัง
บ่
มาเลย
<laughs> บ่ให้เจเลยว่าแต่กระดาษ
บ่ให้ดอก
ไปโลดซ้ายเหรอ
นี่ครับผมเนาะ ของช่างคมครับโอเค
รับบ่ว่าไอ้เพื่อนให้มา
ฮะ
เพื่อนให้มา
เอาอยู่บ่
เลขบ่
อ่า
มีอยู่บ่
จักตัว
นี่สาม
เอา
สุดผุนของผมปล่อยออกไป
สามสุดโอ้แต่เอาคลิปไหม
นะ
เอา
เอาคลิปใหม่
ตามที่กันครับผมเนาะ
เพื่อนให้มาให้หน่อยหาง
บ่
เขาบ่ล่ะช่างคม
โอ้ยเลขวิ่งแม่นเป็นแม่น
บ่
แม่นบ่ เล็กวิ่งแม่น
วิ่งตัวเดียว
ครับผม
โอ
โอ้
้
งวดที่แล้วหลุดงวดก้อนนี่เขาเลขวิ่ง
เอาลองเบิ่ง
แต่ว่าจับคู่บ่เขา
ลองเบิ่ง
จับคู่เขาสองงวดติดเที่ยวก่อน
เอาเลยแล้วดิเอากระดาษมาแม่
เพื่อนให้มา
กระดาษมา
อันเดียวกันบ่ได้ใช้คลิปเดียวกันบ่
เอาเลยแม่นเอาโหลดเดา
อ๋อ
สรุปไปน้ำกันรวดอัน
เอา
ได้แล้ว
ที่เฮียนใกล้ๆว่าเขาไปเอา
ไว้หันเอาไว้ไปเขียนเล่า นี่ตัวแม่นเพื่อนให้มานี่
แม่นบ่
เอ้ย
วิ่งแม่นมันมา
แม่น้องกำแพง
เพียงให้มา
คุ้มเอาได้จังได
เมียนเขาเนอะ
โอ้ย
มา เด็ก ธรรมชาติด้วยกัญชา
เด่นที่7บนล่างเถอะ79กันละมั้งเนี่ย
สิเพี้ยนของเพิ่น
79 71ที่จะคมมีสองคู่เท่าเนี่ย
ตอนนี้ครับผมเพื่อนให้มาบ่ให้หลายหาง
ขึ้นหน่อยคู่เถอะ
ส่วนมากเขาจับคู่หรือเขาวิ่ง
เขาวิ่งครับผม
นะ
บอกตรงๆเลย
ได้แล้วนี่
โอเค
แต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันดีอยู่คิดว่าต้องเข้าละจักสุด
เอ้า แม่นบ่
ครับผม
นี่แล้วนี่เขาแท้ๆงวดนี่
ครับผม
ของช่างคมนี่39 30นี่ละ นี่สองคู่นี่179บ่
ครับผม ตีกรอบไปเลยสีเคลื่อน
เอานี่ครับ
มี
นี่
ผมเนาะ
บ่เนาะบัดนี้เนาะ
เลขเพื่อนให้มานะครับผมเนาะของช่างคมครับ วิ่ง7บนล่างครับ
น่าจะบ่มี
นี่ยัง
79 71เน้น
แค่เก้า
ไม่มีค่ะเจ๊
ที่ 79นะครับผมเนาะเอาช่างคมถือ2ใบเลย
แต่ว่า ตัวนี้พ่อเพิ่นวันอาทิตย์เด้วังหนึ่ง
แม่นบ่
ครับผมไปอัน ว่าเน้นคักๆตัวใดว่าท่านเพิ่นบอกว่า79
79นี่ครับแคปหน้าจอของพอช่างคมและก็ของเพื่อนให้มานะครับ
ครับผม ที่เอาเลขวิ่งก็เลขวิ่งมาใส่กันก็ได้นี่วิ่งนี่มาใส่วิ่งผมนี่
73 74
ครับผมถ้ามัก
นี่ครับ
สวยพอดีนะ
งว
โอเคครับผมเนาะเอา
ดที่แล้วอันวิ่งเพิ่นก็วิ่งผมจับใส่กันถูกเลย
บ่
แม่นบ่
ครับผม
อ๋อ นี่ครับตามนี้เลยครับผมเนาะ อ่ะ
73 74 74ก็สวย
นี่ครับ
เอาไปสองชุดเท่านั้นแหละครับผม
โอเค
74ก็สวยเนาะ
แต่ว่า
และสุดท้ายนี้ครับผมกับขออวยพรให้เด็กที่ทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้
79 71เพื่อนให้มา
ครับผม
วิ่ง3วิ่ง4ของสังคมนะคะ
ครับผม
ถ้าจับใส่กันสิเป็น73 74ก็ได้เนาะ
ครับ
39 30 31 31คนบ่มองเลยเนาะ49 40 41ฮะ
อันคนบ่มองนี่แหละครับ มาดี
31คนบ่มองเลยคือมันออกงวดก่อน
<laughs>
31
ครับผม
เบิ่งก่อนจะเอามา
ก็ว่าคัน 63 630เนี่ยงามเพราะว่า6มาหลักร้อยค่ะ
เอาเร็ว
ครับผม กะ
นะ
หลักร้อยผมก็มีแค่สองหางนะครับ มี 6กับ9
เนาะ 630 639เนาะ เอารวยๆเฮงๆไปนำกันขอบคุณช่างคม
ครับผม ครับผม
มาทำงานให้มื้อนี้ มาทำรั้วให้เอาคนสวยจะไปไหน
มากินแตงโมกับย่ามา
ไปโรงเรียน ได้ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
อ้าวเปิดเทอมเหรอวะ
อนุบาลเล็กหญิง
เปิดเทอมแล้วล่ะ
เด็กเล็กอบต
มากินแตงโมกับย่านี่
อบตเพิ่น
ได้อยู่ไหนล่ะ
เอาค่ะท่านผู้ชม ร่ำรวยถูกหวยไปนำกันมื้อเช้ามื้อนี้ก็อากาศดี จะเข้าหน้าหนาวแล้วทางนี้
กำแพงมากินแตงโมกับ
นะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ครีม1ชุด 1,200 บาทเก็บเงินปลายทาง นะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง คนสวยมาหวัดดี FC ก่อน
ฮะมาแม่ถือไว้ให้
คนสวยหวัดดี FC ก่อน
สวัสดีจ้า FC ก่อนแล้ว
ร้องเพลงอะไรนะ
ถูกข้างไหมเนี่ย
เออข้างหนึ่งหุ่น สวัสดีจ้าก่อน
ร้องเพลงอะไรนะ
ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ด้วย
ลอยกระทงไหม
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
พูดดังๆชัดๆพูดดังๆเสียงดังๆชัดๆร้องเพลงให้
จ้า คน ร้องเพลงลอยกระทงให้ฟังหน่อย
FC ฟังหน่อยสิ ร้องเพลงอะไรดี
เพลงอะไรดีคะ
ร้องเพลงอะไรดีคะร้องหน่อยสิ
ติด
เพลงอะไรชอบอะไรร้องเลย
สวย
เออสวยก็สวยอ่ะสวยกว่านี้แล้ว
แม่ร้องตามหนู
โอเค
สวย
ร้องดังๆไม่ได้หนูต้อง
แม่ร้องดังๆ
คำแพงร้องดังคนเดียว
โชว์ หนูต้องร้องคนเดียวโชว์ความสามารถ
กล้าแสดงออก
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม
เต้นไปด้วยค่ะ
อ้วนตรงไหนมองเข้าบ้าน อยากเป็นคนช่วย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่มันเอิญมา
ที่หลอกไฟ
เอามันได้
เลขพิเศษงวดที่แล้วครับ
เสียงซ้ำๆนี่ เรา
696ล่าง 61 นะครับ
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เอาไปบายย่าก่อน
เพิ่นร้องถูกทำนองย่าร้องบ่ถูกทำนองเด้
สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับ
หัดให้ย่าหน่อย
วันที่ 28 ตุลาคม
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
2568 นะครับ
แล้ว อ้วนจังเลย มองเข้าบ้า
เลขพิเศษครับ
น
อ้วนตรงไหนบ่
งวดที่แล้วครับ
อ้วนตรงไหน
696 ล่าง
โอ้
สวยไม่เบาเขาว่า
61 ครับ
บ่อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่าอุ๊ยย่าร้องบ่เป็นดอก
สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัส
<laughs> ต้องไปฝึกกับกำแพง
Channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่
ไปอยู่โรงเรียนเขาฝึกกัน
28 ตุลาคม 2568 ครับ
เยอะมาก
มื้อนี้ครับ
บ่
อ๋ออยู่โรงเรียน
จะมีแนวทางมา
หนู
เขาฝึก
แบ่งปัน
ฝึกให้
เยอะ
FC ทางช่องครับผมเนาะ
เก่งๆนะย่าจะพาไปขึ้นเวที
เป็นเลขพิเศษนะครับ
เอา พ่อเพิ่นก็ได้เอา
งวดที่แล้วครับแตก3 ตัวครับ
หวัดดี FC ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
696 ล่าง 61 ครับ
โอ้ยหาววอยๆ
สวัสดีจ้าด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวยๆค่ะ ทำสวยๆค่ะ
โอ้
ครับผมเนาะ
ยเนาะ